สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่นะครับ กับผมในนามเพจยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งมือสอง เอ็น จี Shop นะครับ ที่ร้านผมขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสอง และเป็นงานเกรด A ล้วนนะครับ เราขายเฉพาะงานนอกเป็นซึ่งงานนอกเป็นงานกระดุมล้วนนะครับ รุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นี้ไม่มีงานซิป ซึ่งเป็นงานกระดุมล้วนเท่านั้นนะครับ ที่ร้านผมขายนะครับ กางเกงยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะครับ เป็นรหัส เจ็ดสิบสอง นะฮะ เป็นสีบลูเข้มนะครับ สีบลูเข้มๆนะครับ เป็นเนื้อทรายนะฮะ ป้ายประเก็น ดับเบิลยู สามสี่ แอล สามหก เป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นะฮะ ดับเบิลยู สามสี่ ดับเบิลยู สามสี่ แอล สามหก เป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นะฮะ ตามนี้นะครับ ป้ายเลสป้าย red tab นะครับ ป้าย red tab สกรีนรีวายนะฮะ ป้าย red tab สกรีนรีวาย สองด้านนะฮะ ซึ่งยุคหลังมาเนี่ยจะสกรีนสองด้านนะฮะ ถ้าสกรีนด้านเดียวส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นเก่าๆนะฮะ ยุค ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ มานะครับ เป็นรีวายยุคเก่านะครับ เดี๋ยวผมให้ดู detail ด้านในหน่อยนะฮะ ทุกอย่างที่ผม detail ให้ดูเนี่ยก็คือว่าแทนความหมายของคำว่าแท้นะครับ ท่านทุกท่านที่กำลังรับชมนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ Made in Egypt ครับ ป้ายแคร์ใบที่หนึ่งบรรทัดบนสุดครับ Made in Egypt นะฮะ อ่า เนี่ยนะฮะ Made in Egypt ส่วนใบที่สองก็ใบยาวนะครับ บอกวิธีเก็บดูแลรักษาและใบที่สามนะครับ บรรทัดบนสุดซึ่งติดอยู่ในลายเย็บนะครับ จะบอกรหัสผ้านะฮะเอ่อตรงนี้นะครับยังได้อยู่รหัสผ้า ศูนย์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  นะครับ และตรงนี้ ซี ดับเบิลยู จะบอกวันเดือนปีที่ผลิตนะครับ วันเดือนปีที่ผลิต ศูนย์เก้าหนึ่งเก้า วันเดือนปีที่ผลิต ศูนย์เก้าหนึ่งเก้า ก็คือสัปดาห์ที่เก้าคริสตศักราช สองศูนย์หนึ่งเก้า นั่นเองนะฮะ แล้วก็ใต้ ซี ดับเบิลยู นะครับ ก็จะบอกเลขสถานที่ผลิต สี่หกสี่เก้า นะครับ ซึ่งเลขสถานที่ผลิตจะ ที่ระบุไว้จะแทนความหมายของสถานที่ผลิตว่ามาจากประเทศอะไรนะครับ และก็ที่สำคัญจะต้อง เขาจะตอกมากับเลขกระดุมเม็ดแรกตรงนี้นะครับ เนี่ยจะตอกมากับเลขกระดุมเม็ดแรกตรงนี้ ซึ่งจะใช้กล้องส่องพระส่องดูนะครับ จะเป็นเส้นบางๆนะฮะ เส้นจะไม่อ้วนไม่หนานะฮะ ของแท้นะครับ จะต้องตรงกับกับเลขกระดุมเม็ดแรกตรงนี้นะครับ คือเลขสถานที่ผลิต เดี๋ยวผมให้ดูสีนะครับ ให้ดูสีกางเกงตัวนี้นะ นี่เป็นด้านหน้านะครับ เป็นสีบลูเข้มนะครับ เป็นเนื้อทรายนะครับ ตัวนี้จะเห็นรอยพับบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็สวยครับ ใช้ไปนานๆหายครับ พวกรอยพับที่มากับกางเกงยีนมือสองเนี่ย พอเวลาเราซักไปใช้งานไปนานๆก็จะหาย เดี๋ยวผมให้ดู แบบพับครึ่งน่าจะเต็มเฟรมกล้องมากกว่านะครับ เนี่ยนะฮะ เป็นสีบลูยีนเข้มๆนะครับ เนื้อทราย ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบหก นะฮะ <coughs> เนี่ยนะฮะ สีบลูยีนเข้มตรงไซส์ท่านใด ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม add ไลน์ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบ นะครับ วัดจริง เอล สามสิบสี่ ยาวทั้งตัว สี่สิบสองจุดห้า ปลายขา แปด รหัส เจ็ดสิบสอง เป็นงานอียิปต์ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ